ใช่ ฉันนี่แหละ
ได้ผลจริงๆด้วยอ่ะ
อยู่แล้ว
เออ รู้แล้วนะแค่นี้แหละ เฮ้ย รถเข็นฉันหายไปไหนเนี่ย หยุดนะ พวกแกเอาขนมฉันไปไหนอะ
สิแก เดี๋ยวก่อนครับ พวกคุณสองคนวิ่งหนีอะไรกันมาครับ มีอะไรหรือเปล่า
เออ ไม่มีอะไรครับ
ใช่ค่ะ ไม่ได้หนีอะไรมาค่ะ
เหรอครับ ไม่ได้หนีอะไรมาเหรอครับ
เออ งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้ว พวกเราขอตัวนะครับ
หยุดก่อนครับ
สวยเลย
นิ่งไว้
ถุงขนมของคุณมันรั่วนะครับ ถือดีๆนะครับ เดี๋ยวมันจะร่วงซะหมด
อ๋อ ครับ ขอบคุณมากนะครับ
งั้นพวกเราจะถือให้ดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอตัวค่ะ
ยินดีครับ
อุ้ยช่วยด้วยค่ะคุณรปภ
ใจเย็นครับคุณ เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
เห็นผู้หญิงกับผู้ชายวิ่งมาทางนี้หรือเปล่าคะ
ผู้หญิงกับผู้ชายเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็สองคนนั้นถือถุงขนมมาเต็มมือเลยค่ะ
อ๋อ เห็นครับ พวกเขาสองคนเพิ่งวิ่งไปทางนู้นเมื่อกี้นี่เอง ว่าแต่คุณตามหาเขาทำไมล่ะครับ
จริงเหรอคะ งั้นรีบตามพวกเขาไปเลยค่ะ พวกเขาขโมยของฉันมา
จริงเหรอครับ เออแบบนี้ก็แย่เลยสิครับ งั้นเรารีบไปกันดีกว่าครับ ตอนนี้อาจจะยังทัน
ค่ะ ไปเร็วค่ะ
ตอนเนี้ยเหรอ ไม่ดีขึ้นเลย ขายก็ไม่ดี กำไรก็น้อย ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปนะ ฉันได้ปิดร้านแน่ ไม่เป็นไรหรอกแก ฉันอยากสู้ให้เต็มที่ก่อน ลูกค้าประจำมันก็พอมีบ้างแหละ จ้า ไม่ไหวเดี๋ยวค่อยว่ากัน อืม แค่นี้แหละ บ๊ายบาย อ้าวคุณลูกค้า สวัสดีค่ะ
นี่ครับเอาไปเลย
อะไรคะเนี่ย ไม่ฉันทำไมคะ
เออคือว่า
สองคนนี้แหละค่ะคุณรปภที่ขโมยของฉันมา
นี่พวกคุณ พวกคุณขโมยของเข้ามาเหรอคะ
พวกคุณสองคนทำแบบนี้ได้ยังไงครับ ผมจะแจ้งตำรวจมาจับพวกคุณ
ใช่ค่ะ จับมันไปเลยค่ะ หลักฐานคามือขนาดนี้
มันไม่ใช่แบบนั้นนะคะคุณรปภ
จะไม่ใช่ได้ยังไงครับ ผมเห็นพวกคุณวิ่งหน้าตั้งมาตั้งแต่ข้างนอกแล้ว แถมคุณผู้หญิงคนนี้บอกอีกด้วยว่าพวกคุณเป็นคนขโมยของของเขาไป
สมน้ำหน้าไอ้พวกหัวขโมย
นี่เธอ เธอจะโกหกไปถึงเมื่อไหร่ คนที่ขโมย มันคือเธอต่างหาก อันนี้น่ากินมากเลยอ่ะ
ใส่มา เอาไปเยอะๆนะแกที่บ้านหมดแล้ว
แกเอารถเลย
พอแล้ว เยอะแล้วเนี่ย เดี๋ยวกินไม่หมด ไปจ่ายตังค์ หึ แอบหยิบมาเหรอ
เปล่า หยิบเท่าเดิม
คิดเงินค่ะ
ค่ะ บวกอีกสิบยี่สิบ ทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด บาทค่ะ
ขอบคุณครับ เอ้า จ่ายตังค์สิ
เออเออเออสแกนนะคะ
ค่ะ นี่ค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
โอกาสหน้ามาอุดหนุนใหม่นะคะ
ครับ
ค่ะ เดี๋ยว เมื่อกี้ ฉันว่าฉันเห็นอะไรแปลกๆด้วย
อืมอะไร เห็นอะไร เห็นโจรหรือไง
ก็ใช่นะสิ
เฮ้ย บ้า พูดเป็นเล่นนะโยก
ฉันไม่ได้พูดเล่น ผู้หญิงคนที่ยืนเลือกของอยู่เมื่อกี้นี้ ออกไปโดยที่ยังไม่ได้ซื้ออะไรเลย
เออ ก็จริง ฉันเห็นเขายืนเลือกของตั้งแต่เราเดินเข้าร้านมาแล้ว
ใช่ไหมล่ะ แล้วฉันก็เห็นเงาสะท้อนในกระจก ว่าเขาหยิบของยัดเข้าไปในเสื้อ
แล้วเราจะทำไงกันดี ป่านนี้เขาคงหนีไปไกลแล้วมั้งน่ะ
ขโมยของไปเยอะขนาดนั้น ฉันว่าน่าจะเอารถมา ไม่น่าหนีไปไกลหรอก เราน่าจะหาทางช่วยเขานะ ไม่อย่างนั้น แม่ค้าขาดทุนแย่เลย
แล้วแกจะเอายังไง
ฉันคิดออกแล้วยายไอ้
นี่เธอ เธอขโมยของจากร้านฉันไปเหรอ
สรุปว่านี่คุณเป็นคนขโมยของเข้ามาเหรอครับ
เออไม่ใช่นะคะคุณรปภพวกแกอย่ามามั่วนะ
ถ้าคุณรปภไม่เชื่อ ลองเช็คกล้องวงจรปิดดูก็ได้ค่ะ
ได้ครับ งั้นผมขอเช็คกล้องวงจรปิดหน่อยนะครับ
เออไม่ค่ะ ไม่ต้องเช็คค่ะ เออ ฉันขอร้องแล้วนะ ปล่อยเรื่องนี้ไปเถอะฉันไม่เอาเรื่องพวกเธอก็ได้
จะไม่เอาเรื่องอะไรกัน ก็ในเมื่อเธอเป็นคนขโมย
สารภาพซะเถอะ เรื่องมันมาถึงขนาดนี้แล้ว
เออ ฉันสารภาพก็ได้ ฉันเป็นคนขโมยเองแหละ ฉันขอโทษนะ ฉันเผลอไปไม่ได้ตั้งใจจริงๆอ่ะ เออ อย่างเงี้ยแบบนี้สิ บอกมาสิว่ายกโทษให้ฉัน
ความเงียบมันก็เป็นคำตอบแล้วนะครับคุณ เชิญคุณไปแก้ตัวที่โรงพักนะครับ ผมจะแจ้งตำรวจจับคุณ ข้อหารักทรัพย์
เออไม่นะ ฉัน ฉันแค่เผลอตัว ฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆโอ้ยเอาไปนะเฮ้ยฉันไม่น่าทำแบบนี้เลย
ไปนะครับคุณ
ขอบคุณพวกคุณสองคนมากเลยนะคะ ที่ช่วยฉัน
ไม่เป็นไรค่ะ
พวกเรายินดีครับ
ฉันไม่รู้ว่าจะตอบแทนพวกคุณยังไงดี เอาเป็นว่าขนมพวกนี้ฉันยกให้พวกคุณหมดเลยนะคะ
อุ๊ย ไม่เป็นไรค่ะ พวกเราช่วยคุณไม่ได้หวังอะไรตอบแทนอยู่แล้ว
ใช่ครับ ถ้าคนดีๆโดนเอาเปรียบ พวกเราไม่มีทางอยู่เฉยอยู่แล้ว
ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ โชคดีจัง ที่มีลูกค้าน่ารักน่ารักแบบพวกคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ การที่เราเป็นคนดีช่วยเหลือคนที่เดือดร้อน เราไม่ได้ทำเพื่อหวังเงินรางวัลหรือเงินทอง แต่เราควรทำเพราะจะทำให้สังคมน่าอยู่ขึ้น
คุณคะ นี่ใช่เงินคุณหรือเปล่าคะ
โอ้โห เงินใครมาทำหล่นไว้เนี่ย ไม่รู้แหละ แต่ยังไงคนเก็บได้ก็คือฉัน ใช่ ของฉันเอง
เอ่อ ถ้าอย่างนั้นคุณช่วยบริจาคให้ฉันสักหน่อยได้ไหมคะ ทั้งวันฉันยังไม่ได้กินข้าวเลย นะคะคุณ
ไม่ให้หรอกอย่า
แต่คุณคะ วันนี้ทั้งวันยังไม่มีอะไรตกถึงท้องฉันเลยนะคะ
ก็เรื่องของแกสิ จะมาบอกฉันทำไม อยากได้เงินกินข้าว ก็ไปทำมาหากินนู่นไป อุ้ยเงินเยอะมาก กี่บาทล่ะเนี่ย
ไม่ผ่าน นิสัยแย่มาก คุณผู้หญิงคะ
มีอะไร
คุณผู้หญิงทำเงินตกหรือเปล่าคะ
ใช่ ของฉันเอง พอดีฉันทำเงินหล่น เอออุ้ย อะไรเนี่ย เอามือออกไปเลยนะสกปรก
เออขอโทษค่ะ ฉันแค่อยากจะขอให้คุณทำบุญกับฉันสักหน่อยนะคะ
อะไร แกเป็นใคร เรื่องอะไร ทำไมฉันต้องให้เงินแก
ฉันไม่ได้เป็นใครหรอกค่ะ ฉันก็แค่อยากจะขอเงินมาซื้อข้าวกิน
เงินเหรอ ฉันไม่ให้แกหรอก แต่ฉันจะให้นี่
โอ๊ย นี่มันขยะนี่คะคุณ
ก็ใช่ไง หิวมากไม่ใช่เหรอ ถ้าหิวมากก็เคี้ยวขยะเล่นไปก่อนก็แล้วกัน เป็นขอทานต้องอดทนนะ ไม่กินข้าวแค่ไม่กี่วันไม่เป็นอะไรหรอก
คนนี้ก็ไม่ผ่านใช่ไหมครับท่านประธาน
ไม่ผ่าน หนักกว่าคนเมื่อกี้อีก
น่าสงสารจังเลย ไม่มีบ้านอยู่ เราต้องมานอนตากแดดตากลมแบบนี้ ได้กินข้าวหรือยังเนี่ย คุณคะ
อะไรเหรอคะ
ฉันให้ค่ะ เก็บไว้ซื้อข้าวกินนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่เมตตาขอทานอย่างฉัน
ไม่เป็นไรค่ะ เก็บไว้นะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณ คุณทำเงินตกนะคะ
เออ ไม่ใช่ของฉันหรอกค่ะ ฉันไม่มีเงินเยอะขนาดนั้นหรอก น่าจะเป็นของคนอื่นทำตกไว้นะคะ
แต่ฉันนั่งอยู่ตรงนี้ทั้งวัน เห็นแค่คุณคนเดียวนะคะที่เดินผ่านมา
แต่ยังไงก็ไม่ใช่ของฉันหรอกค่ะ
เออแล้วเอามาให้ฉันทำไมล่ะคะ
ก็คุณบอกว่าคุณนั่งอยู่ตรงนี้ทั้งวัน ถ้าเจ้าของเขามาตาม ฉันฝากคุณคืนให้เขาหน่อยนะคะ
แล้ว คุณไม่กลัวว่าฉันจะเอาไปเหรอคะ
ถ้างั้นคุณสัญญากับฉันนะคะ ว่าคุณจะคืนให้เจ้าของเขาจริงๆ
ค่ะ ฉันสัญญาว่าจะคืนให้กับเจ้าของค่ะ
ค่ะ ถ้างั้นฉันขอตัวนะคะ
แล้วคนนี้ล่ะครับ เป็นยังไงบ้าง
คนนี้ผ่าน
นี่พวกเธอ ฉันต้องขอโทษด้วยนะ
ขอโทษอะไรหรอ
ก็ขอโทษที่พวกเธอจะไม่ผ่าน เพราะว่าคนที่เขาจะรับเข้าทำงานก็คือฉันเนี่ยแหละ
อ๋อ นี่เธอรู้อะไรไหมว่าตั้งแต่ฉันเกิดมาเนี่ยฉันยังไม่เคยเจอคนมั่นหน้าเท่าเธอมาก่อนเลย
แล้วไงก็ที่ฉันพูดมันคือความจริง ใครๆก็อยากได้ฉันเข้าทำงานกันทั้งนั้น เพราะฉันน่ะทั้งเก่งทั้งฉลาดมีประสบการณ์มากมาย
มีประสบการณ์หรือว่าโดนไล่ออกบ่อยกันแน่ แต่ดูทรงแล้วคงจะเปลี่ยนงานทุกเดือนละสิท่า
พวกคุณคะ อย่าทะเลาะกันเลยนะคะ เดี๋ยวคุณเลขามาเห็นเข้าจะโดนตำหนิเอา ฉันไม่อยากให้พวกคุณโดนมองว่าไม่ดีนะคะ
แล้วแกเป็นใครถึงกล้ามาสอนฉัน ฉันจะทำอะไรมันก็เรื่องของฉัน
ใช่ แล้วทำไมฉันต้องทำตัวดีให้เลขามันชอบด้วยในเมื่อมันไม่ได้เป็นคนรับฉันเข้าทำงานสักหน่อย
เธอเอาเวลาที่ห่วงพวกฉันไปห่วงตัวเองเถอะ เพราะถึงเธอจะหมอบคลานนอบน้อมแค่ไหนทำตัวมารยาทดีเท่าไหร่ สุดท้ายคนที่เขาเลือกก็คือฉันอยู่ดี
ทุกท่านครับ เอกสารการสัมภาษณ์ออกแล้วนะครับ ทุกท่านเชิญเปิดดูได้เลยนะครับ
ไม่ผ่าน
นี่ฉันผ่านเหรอคะ
ใช่ครับ คุณหยกผ่าน ส่วนคุณฝนกับคุณไอซ์ไม่ผ่านนะครับ
เฮ้ย นี่ฉันไม่ผ่านแล้วเนี่ย แล้วยัยนี่มันผ่านได้ยังไง
นั่นน่ะสิคะ ผ่านการทดสอบ การทดสอบอะไรกัน สัมภาษณ์เมื่อกี้ไม่เห็นจะมีการทดสอบอะไรเลย
มีสิคะ ก็การทดสอบความซื่อสัตย์ของพวกคุณยังไงล่ะ
นี่คุณ
ยายขอทานหน้าตู้ เอ ที เอ็ม
แกมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
ได้ยังไงล่ะหรอ
อืมแต่งตัวแบบนี้มันจะได้ผลจริงๆเหรอครับบอส
ได้สิ วิธีนี้จะทำให้ฉันเจอกับพนักงานที่มีความซื่อสัตย์คนเก่งมีความสามารถน่ะมันหาได้ทั่วไป แต่คนที่เก่ง แล้วก็มีความดีในใจน่ะมันหายาก
แต่บริษัทไหนๆเขาก็ต้องการคนเก่งๆมาพัฒนาบริษัทนะครับบริษัทเขาจะได้เจริญก้าวหน้ามากขึ้นเรื่อยๆ
แต่ถ้าเขาได้เพื่อนร่วมงานที่ดี สภาพแวดล้อมในการทำงานมันก็จะดีด้วยไง ฉันอยากร่วมงานกับคนแบบนั้น มากกว่าคนที่ฉลาดเก่งแต่ว่ามีอีโก้
งั้นก็ได้ครับบอส
นี่มันเรื่องจริงเหรอ ขอทานตรงนั้นเป็นท่านประธานเนี่ยนะ
เออท่านประธานครับ ผมขอโอกาสอีกครั้งนะครับ ผมจะพยายามเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นคนที่จริงใจแล้วก็เห็นใจคนอื่นให้ได้เลยครับ
ฉันด้วยค่ะ ถ้าท่านประธานให้โอกาสฉัน ฉันสามารถทำได้แน่นอนค่ะ
ฉันไม่มีอะไรจะพิสูจน์พวกคุณแล้วค่ะ เพราะฉันทดสอบไปหมดแล้ว ถ้าให้พูดกันตามตรง ฉันไม่สามารถไว้ใจให้พวกคุณมาทำงานที่นี่ได้อีก
แต่ฉันสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้จริงๆนะคะ
ใช่ครับ ต่อให้ท่านประธานจะบอกว่าให้ผมเปลี่ยนแปลงตัวเองแค่ไหน เป็นคนดีเท่าไหร่ผมก็จะทำให้ได้ครับ
ฉันไม่ได้อยากให้พวกคุณพยายามเป็นคนดีเพื่อฉันหรอกค่ะ ความซื่อสัตย์น่ะมันอยู่ที่จิตใจคน ไม่มีใครสามารถไปบังคับมันได้นอกจากตัวเราเอง พวกคุณใช้ช่วงเวลาที่หางานใหม่ ไปทบทวนดูนะ
ผมขอเงินจากการทดสอบของพวกคุณทั้งสองคนคืนด้วยนะครับ คุณไอซ์ครับ
งานก็ไม่ได้ เงินก็ไม่ได้หงุดหงิด
แล้วฉันจะไปหางานดีๆ เงินเดือนดีๆแบบนี้ได้ที่ไหนอีกเนี่ย
ยินดีด้วยนะคะคุณหยก ขอให้คุณหยกเป็นคนดีแบบนี้ต่อไปนะคะ
ขอบคุณเหมือนกันนะคะที่ให้โอกาสหยกหยกจะไม่ทำให้ท่านประธานผิดหวังที่รับหยกเข้าทำงานแน่นอนค่ะ
ค่ะ นี่แหละนะ ความซื่อสัตย์เกิดจากการปลูกฝังและเรียนรู้ เราจะทำตามสัญชาตญาณโดยไม่ต้องมีใครมานั่งสั่ง
อะหอมแดงมาแวว ลุย ชลบุรีเขามีหมูแดงอะแดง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 สีสะเกตก็มีหอมแดงอะแดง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 ฮิปโปน่ารักทั้งคู่ ลูกฮิปโปน่ารักทั้งคู่ โดยเฉพาะตัวหนูหนูชื่อหอมแดงอะแดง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 